สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News ไปอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับดิฉันพัทราพิญญาวาสค่ะ ช่วงนี้ไปเริ่มกันที่กรมการขนส่งทางบกนะคะ ได้มีการจัดอบรมพนักงานคนขับรถแท็กซี่ค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อม รองรับการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ และเพื่อเป็นการมุ่งส่งเสริมความปลอดภัยของผู้ใช้บริการด้วยค่ะ โดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ เป็นประธานเปิดโครงการแท็กซี่ปลอดภัยก้าวไกลสู่อาเซียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างทัศนคติของพนักงานขับรถแท็กซี่ ให้มีจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบต่อผู้ใช้บริการ เพื่อสร้างความมั่นใจในการเรียกใช้บริการ และส่งเสริมความปลอดภัยในการขับขี่รถยนต์สาธารณะหวังลดความสูญเสียอันเกิดจากอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะรวมถึงนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้บัตรเครดิตพลังงาน ตลอดจนการใช้ภาษาอังกฤษนะคะเพื่อเป็นการรองรับประชาคมอาเซียน และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศชาติด้วยค่ะทางด้านนายอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตบอกนะคะว่าการอบรมในครั้งนี้จะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ทักษะและประสบการณ์ของผู้ขับรถแท็กซี่ให้สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพขับรถให้มีประสิทธิภาพเป็นที่พึงพอใจของผู้ใช้บริการและเป็นการยกระดับอาชีพขับรถแท็กซี่ให้มีมาตรฐานสู่ระดับสากลและเป็นอาชีพที่ยั่งยืนต่อไป
กัมพูชาเนี่ยเขาพูดได้
สำหรับโครงการนี้เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ต้องการให้มีการยกระดับ การให้บริการของแท็กซี่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมรับเข้าสู่ประตูอาเซียนนะครับจึงได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคมเนี่ย ได้จัดอบรมเพิ่มความรู้เพิ่มทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้เกี่ยวกับการขับขับขี่อย่างปลอดภัย ความรู้เกี่ยวกับการใช้บัตรเครดิตพลังงานตามนโยบายของรัฐบาล แล้วก็ความรู้ภาษาอังกฤษเบื้องต้นพอที่จะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวและชาวต่างประเทศได้
สำหรับครั้งนี้นะคะนับเป็นรุ่นที่หนึ่งจากทั้งหมด ยี่สิบ รุ่น โดยจะแบ่งเป็นรุ่นละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คน รวมทั้งสิ้น สามพัน คนด้วยกันค่ะ ซึ่งการอบรมครั้งนี้จะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ทักษะและประสบการณ์ของผู้ขับรถแท็กซี่ให้มีประสิทธิภาพเป็นที่พึงพอใจของผู้ใช้บริการ และเป็นการยกระดับอาชีพขับรถแท็กซี่ให้มีมาตรฐานสู่ระดับสากลและเป็นอาชีพที่ยั่งยืนต่อไปสำหรับผู้ที่สนใจเข้ารับการอบรมนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง สาม ค่ะ ไปต่อกันที่การบินไทยนะคะได้ออกมาสรุปผลการดำเนินงานทางด้านการขนส่งของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะโดยการขนส่งผู้โดยสารค่ะมีปริมาณเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น คนด้วยกันค่ะ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะคะได้เปิดเผยผลการดำเนินงานด้านการขนส่งเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่ามีจำนวน